เหตุผลที่เราแพ้ เมอาวาดลูกยางหญิงอียิปต์พูดหลังเกมถึงทีมตบสาวไทยแบบนี้ เว็บไซต์ volleyball รายงานข่าวการบล็อกที่แข็งแกร่งของทีมชาติไทยทำให้คว้าชัยนัดเปิดสนาม volleyball หญิงชิงแชมป์โลกด้านตัวเก่งของอียิปต์ยอมรับว่าสาวไทยแข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเหนียวแน่นทำแต้มบล็อกได้ถึง 16 ครั้งในเกมที่เอาชนะอียิปต์ไป 3-1 เซตที่กรุงเทพในศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 วันแรก แม้สาวเจ้าภาพจะเจอกับความยากลำบากบ้างในการดวลกับทีมจากแอฟริกาแต่ด้วยแรงเชียร์จากแฟนๆที่เต็มความจุอินดอร์สเตเดียมหัวหมากและเกมบล็อกอันแข็งแกร่งทำให้ทีมไทยเก็บชัยไปได้ 3-1 เซต 25-15 23-25 25-15 25-11 ประเดิมคว้าชัยในกลุ่ม A ทีมไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติเรื่องเกมรับโชว์ให้เห็นพลังที่เหนือกว่าชัดเจนทั้งในด้านการทำแต้มตบ 56-37 และการบล็อก 16-9 รวมถึงทำแต้มเสิร์ฟนำ 4-3 และผิดพลาดน้อยกว่า 17-22 พิมพิชยากกรำหัวเสาหลักของไทยเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมในแมตช์นี้ด้วย 19 คะแนน ตบ 17 บล็อก 2 ขณะที่ทัดดาวนึกแจ้งทำแต้มบล็อกได้มากที่สุด 4 ครั้งรวม 16 คะแนน ตบ 11 บล็อก 4 เสิร์ฟ S1 ส่วนชัชชุออนโมกศรีเก็บได้ 14 คะแนน ชัชชุออนกล่าวหลังเกมว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเราเราเองก็แปลกใจเหมือนกันที่ทำบล็อกได้เยอะมากและอยากเก็บสิ่งดีๆแบบนี้ไว้ใช้ในแมตช์ต่อไปแต่ก็คิดว่าเรายังเล่นได้ดีกว่านี้อีกเราจะพยายามปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อต่อยอดในเกมหน้าด้านทีมชาติอียิปต์ซึ่งกลับมาเล่นชิงแชมป์โลกครั้งแรกตั้งแต่ปี 2006 ก็ภูมิใจที่สามารถคว้า1เซตจากเจ้าภาพได้ในเกมเปิดสนามโดยตัวเก่งอย่างนาดาเมอาวาที่พ่วงดีกรีนักกีฬา volleyball ชายหาดระดับโอลิมปิกทำคะแนนสูงสุดของทีม 14 แต้ม ตบ 10 บล็อก 2 S2 ตามมาด้วยตกกาอิซ่าที่ทำได้ 12 แต้ม เมอาวาดกล่าวว่าฉันภูมิใจที่พวกเราสู้ทุกแต้มในวันนี้แม้ว่ายังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงเราเริ่มเกมได้ช้าและเมื่อเจอกับทีมระดับนี้มันเป็นเรื่องยากมากเราจำเป็นต้องเริ่มต้นเกมด้วยความดุดันและรักษามาตรฐานนั้นให้ได้ต่อเนื่องเราจะทำงานร่วมกับโค้ชเพื่อแก้ไขและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมจากชัยชนะนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยเก็บ 3 คะแนนขึ้นนำจ่าฝูงกลุ่ม A ขณะที่อีกคู่เนเธอร์แลนด์เฉือนชนะสวีเดน 3-2 เซต 25-27 25-11 25-21 21-25 15-9 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของกลุ่ม A วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบอียิปต์และเวลา 20:30 น.ไทยจะพบกับสวีเดน